สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิธีการทอดไข่แบบใหม่กันนะครับผม โดยการทอดไข่แบบนี้ก็คือการทอดไข่แบบน้ำเย็นนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราตั้งกระทะเทน้ำมันใส่เลยนะครับผมแล้วก็ตอกไข่ใส่เลย ต่อมานะครับผมเปิดเตาแก๊สนะครับผม เอาฟุบฟับฟุบฟับ โอเคครับผม ส่วนไฟนะครับผมไม่ต้องเอาแรงมากนะครับผมเอาแค่ปานกลางถึงระดับเบาไปเลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้นะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับ โอเควันนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะครับผมเรามาถ่ายกันเล่นๆดีกว่า โอเคนะครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็รออย่างเดียวนะครับรออย่างเดียว โอ้รอนะครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไข่มันจะเริ่มสุกมาแล้วนะครับผมไข่มันจะเริ่มสุกมาแล้ว โอ้โห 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 นะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหว้าวเห็นไหมครับมันจะวับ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  วับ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 นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ การทอดไข่แบบนี้นะครับมันจะไม่อมน้ำมันนะครับ จากการทดสอบหลายครั้งแล้วช่วงนี้โควิดนะครับผมไม่มีตังค์กินข้าวนอกบ้าน มากินข้าวในบ้านนะครับทำกับข้าวกินเอง ทำกับข้าวกินเองถามว่ามันเบื่อไหมมันก็ไม่เบื่อแล้วครับผมเราก็ต้องหาเมนูไข่ทำเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าไม่มีตังค์จะแดกแล้วนะครับผมต้องทำกับข้าวกินเองที่บ้านไม่มีตังค์ไปกินข้าวนอกบ้าน ว้าว ว้าวว้าวว้าวก็เป็นการทอดไข่อีกแบบหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้บ้านผมไข่ไก่หมดครับผมก็เลยเอาไข่เป็ดมาดำ ไข่เป็ดมาดำนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ว้าวเลยว้าวเลย โอ้โห เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันพอมันฟูๆก่อน พอมันฟูๆก่อนนะครับพอมันฟูๆเดี๋ยวเราก็ค่อยปิ้นลายนะครับพลิกลายพลิกลาย เราจะไม่ตกแล้วกันนะครับเราจะปิ้นลายไข่กันนะครับ ถ้าบางคนไม่ชอบปิ้นลายก็ไม่ต้องปิ้นก็ได้นะครับเอาไปรับประทานได้เลย ว้าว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  สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย เดี๋ยวผมเตรียมข้าวก่อนนะครับเตรียมข้าวก่อนเตรียมข้าวก่อนเดี๋ยวมาอัดคลิปเพิ่มเติมนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมเราก็เปิดฝาหม้อออกนะครับฝากระทะออก โอ้ว้าวแล้วเราก็มาพลิกไข่นะครับ บางคนไม่ชอบพลิกไม่เป็นไรครับผมแต่ผมชอบสุกๆนะครับผม ว้าว ขอโทษทีครับมือเดียวไม่ถนัด โอ้โห รอบสองเราไม่ต้องปิดฝานะครับรอบสองไม่ต้องปิดฝาเราทิ้งไข่ไว้เลย นะครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าว มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมแต่สำหรับผมผมว่าการทำแบบนี้เหมาะกับไข่เจียวมากกว่านะครับผมเพราะว่าผมว่ามันจะกรอบกว่านะครับแต่วันนี้เรามาลอง ไข่ดาวนะครับผมผมก็ถือว่ามันว้าวมากเลยเห็นไหมครับผม มันว้าวมากเลย เห็นไหมครับ น้ำมันยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับผมการทอดไข่แบบนี้ มันไม่ค่อยติดน้ำมันนะครับ ก็เลยทำให้ มันกรอบกรอบกรึบกรึบกรึบนะครับ ว้าวว้าว ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบสุกมากนะครับผมตอนนี้ก็เอาไปกินได้เลยแต่สำหรับผม <coughs> ผมชอบสุกๆนะครับ เพราะว่าการสุกๆนั้น เวลาเรากินมันจะกรึบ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 นะครับมันจะกรึบกรึบนะครับผม โอ้ ว้าวว้าว สุดยอดเลยนะครับเรามาดูกัน เรามาดูกันก่อนนะครับเรามาดูกันก่อน ว้าว นะครับถือว่าเป็นรูปเป็นร่างสวยดีเลยนะครับผม ว้าวเลยว้าวเลยว้าวเลย กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนี่ข้าวสวยของเราราดหน้าด้วยซอสนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งมาดูอีกด้านหนึ่งเอาเชิบเชิบเชิบ ว้าวเห็นไหมครับ มันว้าวเหลือเกินนะครับผมว้าวว้าวว้าวเห็นไหมครับทุกคนน่ากิน เราเพิ่มความน่ากินเข้าไปครับเราเพิ่มความน่ากินเข้าไป โอเค โอเคครับผมดูแค่นี้พอ ส่วนตอนชิมไม่ต้องดูครับผมดูยังไงก็อร่อยนะครับผมขอบคุณครับ